ครับจริงจริงผมเห็นด้วยเลยนะฮะเดี๋ยวอย่างนี้เดี๋ยวข้อที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวนี้ต้องถอดแว่นดูนะครับ <laughs> อานิสงส์การกินเจแบบเฉพาะวันพระและช่วงเทศกาลกินเจนะครับก็คืออานิสงส์จริงๆ อานิสงส์ข้อที่งดเว้นนะ การงดเว้นการไม่เบียดเบียนนะฮะอานิสงส์มันจะไปอยู่คือมหายานเนี่ยเราถือว่าอานิสงส์ของผู้กินมังสวิรัติหรือกินเจเนี่ยมันอยู่ที่ข้อที่หนึ่งก็คือการงดเว้นเบียดเบียนชีวิตผู้อื่น ไม่ฆ่าไม่สนับสนุนให้เขาฆ่า นะไม่กินเนื้อที่แม้แต่ได้ยินได้ไม่ได้ยินก็ไม่เอานะเพราะฉะนั้น อันนี้คือการอานิสงส์จากข้อที่หนึ่งคือศีลข้อปาณาติบาตนะ แล้วก็ เพราะว่าคือมหายานเนี่ยเขามองว่า เราบอกว่าเราไม่รู้ก็จริงที่เขาฆ่านะแต่ตราบใดที่ยังมีคน ฆ่ามาเขาคิดว่าขายได้เนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นแสดงว่ามีคนเขารู้นี่ว่ามีคนต้องการแต่ถ้าวันไหนที่เขาดีรู้ว่าชุมชนนี้ไม่ต้องการเขาก็ไม่ฆ่านะฮะคือมหายานเขาจะมองเข้าไปอีก step หนึ่งนะอันนี้สงส์ก็คือการงดเว้นจากการฆ่านะแล้วก็ เขาเชื่อว่ามันก็ไม่พอเราไม่ไปเบียดเบียน เขาก็ไม่เบียดเบียนเราต่อนะฮะมันก็คือจุดนี้แต่ส่วนท่านจะทานในช่วงกินเจก็ดีหรือในวันพระ วันพระ15ค่ำ8ค่ำอะไรก็แล้วแต่อันนี้อานิสงส์เหมือนกันนะฮะอานิสงส์เหมือนกัน ทีนี้ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเรื่องวัตถุดิบเนี่ย อันนี้ผมจะขอพูดอย่างนี้ การกินคือศิลปะการทำอาหารเจของคนจีนเนี่ยจริงๆเขามีศิลปะนะฮะเขามีถึง3แขนง นะ ข้อที่หนึ่งคือกินเจอาหารเจของวัด นะ ข้อที่สองคืออาหารเจของ ราชสำนักนะข้อที่สามคืออาหารเจชาวบ้าน นะอาหารเจวัดเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย จะเน้นพวกพืชผักนะแล้วก็จะเน้นเรื่องการงดไอ้ผัก5ชนิดนะกระเทียมหอม แต่อาหารเจของราชสำนักเนี่ยจะเน้นการวิจิตรพิสดาร นะการดัดแปลงต่างๆแล้วจะไม่ค่อยเคร่งเรื่องการงดเว้นเรื่องไอ้ผัก5ชนิดและรวมทั้ง ยังอาจจะมีนมมีไข่ด้วยเพราะว่าราชวงศ์จีนสุดท้ายเนี่ยแมนจูเขาเป็นเผ่าขี่ม้าใช่ไหมเขากินนมกินไข่อะไรได้เพราะฉะนั้นอาหารราชสำนักเนี่ยจะวิจิตรพิสดารและมีการศิลปะต่างๆดัดแปลงต่างๆนะทีนี้อีกอย่างหนึ่งอาหารเจชาวบ้านเนี่ย อาหารเจชาวบ้านเนี่ย อันนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละท้องถิ่นแต่ว่าอาหารเจชาวบ้านก็จะมักจะชอบทำเรื่องเลียนแบบเหมือนกันนะแต่ว่าจริงๆเป้าหมายเนี่ยนะมันเป็นการแสดง ศิลปะของการทำอาหาร นะ เพราะว่าโดยจริงๆคนที่กินเจเป็นหลักคือกินเจในวัดในนักสำนักนักพรตเนี่ยโดยปกติเนี่ยศิลปะไม่มากนะทำศิลปะไม่พิสดารแต่กินเจอย่างชาวบ้านเนี่ยค่อนข้างจะพิสดารนะพิสดารเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่า เขาทำจำลองเนี่ยก็คือว่าขึ้นอยู่กับ เราถ้าเราคิดว่าเราดูเป็นงานศิลปะมันก็เป็นศิลปะนะถ้าเราไปดูว่า เรารู้สึกตะขิดตะขวงใจ เราก็หลีกไปหรืองดเว้นซะนะนี่ผมคิดว่าหรือจะไปบอกว่ามันไม่ดีทั้งหมดเนี่ยผมก็บอกว่ามันพูดอย่างนั้นไม่ได้นะแต่ว่าสำหรับบางท่านเนี่ยก็จำเป็นนะการทานหมี่กึ่งทานอะไรเนี่ยก็ช่วยให้หลายท่านทานเจได้9 วันนะฮะ ถ้ามันมีแต่ผักเนี่ยบางทีมันก็ลำบากนะ แต่ว่าถ้าถึงขนาดว่า ทานหอยนางรมด้วยเนี่ยตามตำนานอะไรความเชื่อก็คงจะนั้นก็คงจะมากไปหน่อยนะครับแต่ว่าเรื่องของตัวนี้ผมมองว่าเป็นเรื่องของศิลปะนะโดยเรื่องของศิลปะแต่จริงๆแล้วหมี่กึงเนี่ยไอ้รูปไส้หมูเนี่ยมันเกิดจากการเอาหมี่กึงมามัดเท่านั้นเองนะฮะมันไม่ได้จงใจเป็นรูปไส้นะฮะ นอกจากอย่างอื่นก็คงนะฮะน่าจะไม่มีอะไร
ขออนุญาตถามหน่อยได้ไหมคะ
ครับผม
จะเรียนถามว่า คืออยากจะเรียนถามไว้เป็นความรู้ว่าค่ะว่า แนวความคิดในการที่เขาบอกว่าบูชาดาวเนี่ยค่ะทำไมถึงต้องเลือกเป็นการกินเจ เพื่อแสดงถึงความดีในการที่จะทำถวายดาวทำไมไม่เป็นข้ออื่นสมมุติว่าถ้าเราสมมุติว่าศีลมี5ข้ออย่างเงี้ยทำไมไม่เลือกว่างดกินเหล้านะงดเรื่องนี้เรื่องลักการลักขโมยในช่วงนี้ไม่ทำทำไมถึงเลือกเป็นเรื่องการกินอาหารนะคะ เป็นประเด็นหลัก ข้อ2เนี่ยขอบเขตของการที่บอกว่าสำรวมกายใจการทำความดี เนี่ยคือแค่ไหนในช่วงของเทศกาลการกินเจคือจะเหมือนกับหลักศาสนาพุทธไหมว่าอย่างน้อยเป็น บุคคลทั่วไปเนี่ยก็ต้องมีศีล5ข้อหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือไม่ค่อยทราบค่ะขอบคุณค่ะ
จริงๆจริงๆพื้นฐานเนี่ยนะครับพื้นฐานเรื่องของ ทำไมทำความดีต้องมา งดการตัวนี้นะฮะคืออย่างนี้อย่างที่พูดตอนแรกว่า ความเชื่อดั้งเดิมเนี่ยเวลาเขาจะทำพิธีกรรมสำคัญเนี่ย ถ้าท่านเห็นอย่างที่ กษัตริย์จีนเนี่ยหอเทียนฐานที่ปักกิ่งเนี่ยที่เป็นกลมๆซ้อนขึ้นไปเนี่ย ก่อนที่ฮ่องเต้ท่านจะประกอบพิธีกรรมที่เนี่ยมันจะมีตำหนักอีกหลังหนึ่งมีบริเวณล้อมนะฮะเขาเรียกว่า แจเกงแจเกงคือฮ่องเต้ต้องมาอยู่ตรงเนี้ย3 วัน 3 คืนงดทุกอย่าง นะงดสุรางดอะไรด้วยแล้วก็ คือสำรวมกายใจตั้งใจอยู่จุดเนี้ยนะฮะแล้วค่อยพอวันจริงถึงออกมาทำพิธีกรรม กินเจเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันไปอยู่ในประเทศจีนมันเลยมีอิทธิพลความเชื่ออย่างขงจื้ออย่างเงี้ยเข้ามานะฮะแล้วประกอบกับโดยพื้นฐานเนี่ยทางมหายานเนี่ยเขามีเรื่องของการกินอาหารมังสวิรัติอยู่แล้วนะฮะแล้ว พอวันอย่าง ในงานวัดของจีนส่วนใหญ่เนี่ย เวลาเขามีงานก็จะมีการเลี้ยงอาหารเจอยู่ละวัดเลี้ยงเพราะฉะนั้นมันก็เกิดรูปแบบเป็นจากประเพณีสิ่งแวดล้อมถ้าประเพณีเนี่ยการบูชาดาวไปตั้งในจุดอื่นของโลกมันก็อาจจะต่างกันออกไปแน่นอนแต่อันนี้ต้องขึ้นกับว่ามันเกิดจากสิ่งแวดล้อมวัฒนธรรมประเพณีของจีนที่หล่อล้อมจากขงจื้อ พุทธแล้วก็เต๋านะฮะอันนี้นะครับและส่วนข้อกำหนดเนี่ยนะครับข้อกำหนดเนี่ย จะบอกว่า ข้อกำหนดก็คง จริงๆแล้วการชำระกายใจให้บริสุทธิ์เนี่ย นะฮะในการกินเจจริงๆไม่ได้กำหนดอย่างนั้นว่าเป็นศีลห้าหรือเปล่าแต่ขึ้นอยู่กับว่าท่าน จะ สะดวกในการปฏิบัติอย่างไรนะผมว่าอันนี้คือไม่ได้ตั้งกำหนดแล้วก็ไม่ถึงกับบอกว่า อ๋อกินเจกินแต่อาหารเจกินเหล้าก็ได้แต่ถามว่าการกินเหล้าเนี่ย ถึงไม่ได้อยู่ในข้อที่ข้อห้ามก็จริงแต่เหล้ามันก็นำให้เกิดความ สติมันเสียหายใช่ไหมการบกพร่องของสติสัมปชัญญะเพราะฉะนั้น คุณก็ต้องพิจารณาดูว่าควรจะเสพได้หรือไม่ได้ ครับ
กรณีที่ว่าเรื่องทิศดาวเหนือทำไมกลุ่มดาวนี้ถึงต้องเรื่องบูชาดาวหรือว่าเรื่องกินเจนะครับเป็นความเห็นส่วนตัวผมคิดว่าเพราะว่าไอ้เรื่องของปักเต้าเนี่ยปักเต้าที่ดูแลความเป็นความตายเนี่ยผมว่า ต้องไปที่ผมเจอกับตัวหมายความว่ากรณีที่เราไปอยู่ในต่างจังหวัดที่มันมืดๆเนี่ยนะครับในช่วงกลางคืนเนี่ย ดาวดวงนี้จะเห็นชัดมากจะมีผลต่อความรู้สึกค่อนข้างเยอะ อยู่ทางด้านทิศเหนือด้วยแล้วคนจีนเนี่ยถือทิศเหนือเป็นทิศตาย นะครับเป็นทิศที่ไม่ดีเป็นทิศแห่งความตาย อย่างเช่นความทุกข์ต่างๆอย่างเช่นลมหนาวเนี่ยก็จะมาจากทางทิศเหนือคนจีนเหนือบอกต้องหันหน้าลงทางทิศใต้อย่าหันหน้าไปทางทิศเหนือเพราะว่าลมหนาวมันมาทางนี้ความทุกข์เนี่ยมันมาจากจุดนี้อาจจะเป็นความตายด้วยก็จะมาจากจุดนี้เหมือนกันดังนั้นเนี่ยพอเกี่ยวกับทางกลุ่มดาวเหนือเนี่ยก็จะต้องเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพเรื่องของการดูแลชีวิตของตัวเองนะครับเมื่อกี้ขอย้อนกลับมาเรื่องหนึ่งเรื่องที่พูดถึงเรื่องการท่องเที่ยวกับการกินเจจริงๆภาพที่ผมเสนอทั้งหมดนี้นะครับจุดประสงค์หลักก็คือการแสดงให้เห็นว่าจริงๆเนี่ยการท่องเที่ยวกับการตอนนี้มันเข้ามาถึงตัวเราหมดละเนื่องจากจำเป็นต้องมาพูดถึงว่าในพื้นที่เนี่ยในพื้นที่ของเราตรงตัวเยาวราชเองนะครับตรงนี้มีผลกระทบโดยตรงจะเป็นอาหารแบบแปลกๆใหม่ๆก็จะมาอยู่ที่นี่ให้เราเห็นตัวการท่องเที่ยวเนี่ยมันก็เข้ามาให้เราเข้ามากระตุ้นเราเต็มไปหมดเลย มันในฐานะคนที่นี้มันเหมือนกับเรามาถึงทางเลือกทางหนึ่งว่าเราจะเลือกอะไร เราจะกลับไปสู่ระบบเดิมดีไหมกลับไปสู่จุดที่เราไปกินผักดองกันอย่างเดิมหรือเปล่าแล้วคนจะกินกับเราไหมหรือเราจะยอมปรับรูปแบบของเรานะครับยอมรับการเปลี่ยนแปลงตัวนี้แล้วให้คนอย่างน้องๆเนี่ยที่เขาไม่เคยกินเลยเห็นว่าเอ้ยมันสนุกดีนะ มันก็กินกันหน่อยก็ได้ขำๆนะครับจะชิวๆเล่นกันดูสักรอบนึงที่เป็นยังไงอันนั้นจะได้ประโยชน์กว่าหรือเปล่าคนกินเยอะๆดีหรือกินอย่างถูกต้องดีบางครั้งมันก็มาจุดตัดสินใจนะครับเวลานั่งวงคุยกันทีไรแบบนี้จะเป็นปัญหาเถียงกันทุกครั้งเหมือนกับเถียงกันว่าเอ้เรา ฆ่ากุ้งพันตัวกับฆ่าไก่ตัวหนึ่งอันไหนจะบาปกว่ากันเรากินไก่นี่ไม่ง่ายกว่าแล้วสัตว์ใหญ่กับสัตว์เล็กเนี่ยอะไรมันจะดีกว่านะครับแต่ในจริงกินเจงดได้ก็งดนะครับอย่าไปเชื่อพี่มากเลยอันนั้นมันโมโมแต่แบบว่าจริงๆก็คือการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราจะรับมันไหมเราจะรับรูปแบบใหม่ไหมจะรับลูกชิ้น อะไรนะลูกชิ้นปลาไม่เอาลูกชิ้นปลายกเอามาไม่เอาละเอาเป็นเนื้อไก่เทียมกันแล้วกันเราเข้ามาถึงเนี่ยแล้วเด็กเขากินได้มากขึ้นเขางดเว้นชีวิตสัตว์ได้ประโยชน์ดีกว่าแล้วเราจะกลับไปกินอย่างเดิมจะได้ดีกว่านะครับบางทีมันก็ตอบไม่ถูกครับมันก็เป็นปัญหาก็ถกกันไปเรื่อยๆเจอกันปีนี้ใกล้กินเจก็ถกกันทีแล้วผมกินเจผ่านไปปีหน้าเจอกันใหม่ก็มาถกกันใหม่อีกทีนึงนะครับ
ครับเวลาหมดแล้วนะครับก็ใครมีอะไรก็เชิญนะครับตอนนี้ผมเสริมนิดเดียว ในพุทธพจน์หรือพุทธวจนะนะครับ พระพุทธเจ้าท่านบอกว่า ใจเป็นใหญ่นะฮะใจเป็นนายกายเป็นบ่าวเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันสำเร็จที่ใจ นะครับเพราะฉะนั้นให้พวกเราเอาเรื่องของความรู้สึกนึกคิดทางจิตใจเนี่ย นำสิ่งต่างๆเข้าไว้นะครับ ที่โจซือกงเขามีเลี้ยงข้าวต้มฟรียังเลี้ยงอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะ
เลี้ยงครับ
ยังเลี้ยงอยู่
โรงเจต้องเปิดโรงทาน
นะ
แต่ว่าขั้นตอนอาจจะยุ่งยากขึ้นนิดหน่อยนะครับ
ครับ
ต้องแต่งชุดขาวบ้างอะไรบ้าง
กินเจทำไมต้องปักธงเหลือง คนขายอาหารเช่นอาชีพขายเนื้อหมูช่วงกินเจแต่ไม่งดการขายแต่เจ้าตัวกินเจคิดว่าเป็นอย่างไร ก็ เรื่องธงเนี่ยนะฮะธงเนี่ยเขาถือว่าอย่างนี้ถือว่าในมณฑลพิธีเนี่ยนะฮะเขากำหนดสีเหลืองเนี่ยก็ถือว่าท่านเป็นจักรพรรดิแห่งดาวขิวอ้วงเนี่ยนะฮะเพราะนั้นก็เลยใช้สีเหลืองเป็นสีประจำ นะเป็นสีประจำนะฮะทีนี้ธงมันก็เลยธงเจก็เลยต้องใช้ธงเหลืองนะครับ ทีนี้ คนขายอาหาร อันนี้จริงๆหลายอาชีพนะฮะผมรู้จักหลายอาชีพ ซึ่ง ก็ขายยังขายหมูแล้วก็กินเจอันนี้ก็เป็นความจริงนะฮะแต่เราอย่างนี้คือ เราจะไปบอกว่าคุณขายหมูนะคุณขายหมูนะฮะมาขายหมูก็มีสองแบบสมัยก่อนคนขายหมูต้องฆ่าหมู นะ กับคนขายหมูปัจจุบันไม่ต้องฆ่าโรงฆ่าสัตว์มาส่ง ถ้าเราคิดว่าเขาขายซากสัตว์เนี่ยนะฮะ ลึกๆเนี่ยผมว่า ก็ให้กำลังใจแกว่าไม่เป็นไรนะวันนี้ คุณรู้จักการเขารู้นี่ว่า เขาดำรงชีวิตด้วยกันเบียดเบียนชีวิตสัตว์ตัวเขาเองยังอยากกินเจก็ให้เขากินสนับสนุนเขาวันหนึ่งเขาอาจจะนะฮะ ผู้ศาสนาบอกว่าวันหนึ่งเนี่ย พอถึงจุดหนึ่งเขาอาจจะละทิ้งการขายเนื้อสัตว์ก็ได้นะฮะถ้า โพธิจิตมันเบ่งบานในจิตเขาเต็มที่แล้วเนี่ยนะฮะหรือเขามีทางออกอย่างอื่นอานิสงส์ที่เขางดเว้นเนี่ยมันก็อาจจะช่วยเขานะผมว่าจริงๆควรให้กำลังใจนะครับให้กำลังใจเขานะอย่าไปดุด่าหรือว่ากล่าวนะฮะมันก็เพราะว่าหลายคนเนี่ยมันไม่มีทางเลือกการประกอบอาชีพเนี่ยชาวประมงหรือคนฆ่าสัตว์หรือเพชฌฆาตไม่มีใครอยากทำลายผู้อื่นนะผมเชื่ออย่างนั้นนะทุกคนเนี่ยมีพุทธภาวะเพราะฉะนั้นคนทุกคนเนี่ยไม่มีใครหรอกอยากเบียดเบียนนะฮะอยากเบียดเบียนเพราะฉะนั้นเราให้กำลังใจนะฮะวันหนึ่งเขาอาจจะเลิกฆ่าสัตว์เลยก็ได้หรือขายเนื้อสัตว์นะครับ
เชิญนะครับ เราก็ถือว่าเวลาของเราที่กำหนดไว้ก็ได้หมดลงนะฮะแต่ว่าการ ใคร่ครวญและปฏิบัติธรรมของพวกเรานี่จะต้องเกิดขึ้นทุกลมหายใจใช่ไหมฮะ โดยเฉพาะ <coughs> การกำหนดรู้ตัวทั่วพร้อมในเรื่องลมหายใจเนี่ย ขอให้เกิดขึ้นบ่อยๆนะทุกครั้งที่รู้ตัวก็ หายใจ อย่างโฆษณาในทีวีเขาบอกว่าวันนี้คุณดื่มนมหรือยังนะพวกเราก็เปลี่ยนเป็นว่าวันนี้คุณหายใจหรือยัง นะ พวกเราลองหายใจลึกๆยาวๆ แล้วก็มีอะไรถามอีกก็อีกสักคำถามสองคำถาม
ขอแบ่งปันหน่อยครับ
ครับ
ขอยืมไมค์หน่อย
ครับเชิญ
คือขอแบ่งปันเมื่อครู่นี้หน่อยนะฮะ ผมว่าเจหรือไม่เจก็แล้วแต่ มันก็จะมีอีกส่วนหนึ่งที่หลายคนคำนึงถึง ถ้าผมตั้งข้อสังเกตหนึ่งก็คือพอถึงเวลาเทศกาลกินเจทุกคนก็มองแต่คำว่าเจแต่พอลงไปในสนามเจอะไรก็จะเจอปัญหาว่าทำไมเจแพงจังเลยหน้านี้ ใช่ไหมฮะกระทบทุกทีเลยนะ ฉะนั้น
ถ้ามองในแง่ไม่ดีก็จะบอกว่าก็พวกเราเนี่ยแหละมาร่วมกันกินเจมันก็เลยทำให้เจเนี่ยอาหารเจแพงขึ้นมา แต่ถ้าเราลองหาทางดูและคิดดูผมแบ่งปันนะฮะก็คือว่า อาหารเจที่แพงเนี่ยมักจะเป็นลายที่ใครๆบอกว่านี่คืออร่อย นะหรือใครๆบอกว่าเจ้านี้เนี่ยทำแล้วแปลกกว่าเขาสวยกว่าเขาแต่ถ้าเรายังย้อนยุคกลับไปนะฮะกลับไปสู่ตรงนั้นกลับไปกินผักที่บ้านกลับไปกินเห็ดนะครับเห็ดนะฮะที่ทำเองเต้าหู้สิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็ยังคงเส้นคงวาอยู่ในราคาเดิมนะฮะแต่ถ้าเราหลงเข้าไปเมื่อไหร่ไปกินหมูหันเจแพงแน่นอน ใช่ไหมฮะนั้นจะเห็นได้ว่าไอ้ที่มันแพงคือที่เขาวิจิตรพิสดารขึ้นมาแล้วก็ ต้องตั้งราคาแพงเพราะว่าเขาลงทุนลงแรงนะฮะดังนั้นอาหารเจจะไม่แพงถ้าพวกเรารู้จักกินนะฮะเลือกที่จะกินนะฮะ ส่วนในเรื่องจิตเนี่ยผมมองเอาว่า ถ้าเราย้อนกลับไปดู เมื่อสัก หลายสิบหรือว่า10-20 ปีก่อนแล้วกันนะจะมองเห็นภาพหนึ่งว่าเมื่อก่อนเนี้ย ที่เราใช้คำว่าหมูเห็ดเป็ดไก่เนี่ย ตายเยอะมาก เพราะว่าในยุคนั้นเนี่ยนะ คนในเมืองจีนก็ยังคนจีนในเมืองไทยยังนิยมไหว้นะฮะแต่ถ้าเราสังเกตกับมายุคปัจจุบันนี้จะเห็นได้ว่า เมื่อถึงเทศกาลแล้วคนจะไหว้หมูเห็ดเป็ดไก่เนี่ยนะ เห็ดยังไหว้อยู่แน่นอนนะฮะหมูเป็ดไก่น้อยลงนะฮะที่เขาเรียกว่าซาแซหรือหมงแซก็แล้วแต่แต่ว่าคำนี้ไม่ทราบว่า ขยายความคำนี้หน่อยหนึ่ง คำว่าซาแซมันก็เลยกลายเป็นเหมือนกับคล้ายๆว่า สามอย่าง นะฮะ ที่มีชีวิต แต่ว่ามีบางคนพูดว่าไม่ใช่ซาแซแต่เป็นซาแซ ซาที่แปลว่าฆ่าในภาษาจีนกลางเพราะฉะนั้นเขาไม่อยากให้ฆ่าไม่ใช่ให้อยากให้ฆ่าแต่มันเพี้ยนไปก็เลยมีคนขยายความให้ฟังว่าจริงๆแล้วคำว่าซาแซกับซาแซเนี่ยมันไม่เหมือนกันต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยเพราะฉะนั้นเขากำลังบอกว่าอย่าฆ่า แต่คนไหว้ก็ไม่เข้าใจก็เลยไปฆ่าเพื่อที่จะมาถวายหรือเซ่นเทพเจ้านะฮะ อันยุคหลังเนี่ยจะเห็นได้ว่า เมื่อเรารู้เรื่องของสุขภาพมากขึ้นการฆ่า สิ่งที่มีชีวิตเพื่อมาไหว้ก็น้อยลงนั้นไม่ต้องรอมาถึงเทศกาลกินเจแล้วฮะทุกวันนี้ผมคิดว่าเราเริ่มเข้าใจมันมากขึ้น โดยเฉพาะถ้าเราคิดเรื่องนี้ให้ดีก็เพราะว่าการเป็นอยู่ของเราในชีวิตประจำวันเนี่ยเนื่องจากเรามีพ่อแม่นะฮะหรือบรรพบุรุษที่สืบทอดมาให้เรากินอาหารแบบนี้ทานอาหารแบบนี้ นั้นเราก็เลยสืบทอดเป็นแบบนี้ เราคิดเอาง่ายๆที่เรา ยกตัวอย่างอันหนึ่งว่า สมมติแล้วกันเรากุ้ง ที่เราคุ้นเคยกันอยู่ในเมืองหลวงเนี่ยเอากุ้งตัวนี้ขึ้นไปบนเขาให้ชาวดอยกินเขาไม่กินหรอกครับเขาบอกว่ามันคือสัตว์ประหลาด เขาไม่เคยเห็นตัวอะไรเนี่ยเอามาให้เขากินได้ เห็นไหมฮะเพราะนี่คือความเคยชินในการปูทางของเส้นทางอาหาร ถ้าพ่อแม่คนไหนลองเลี้ยงลูกออกมาโดยลักษณะที่จะให้กินแต่อาหารที่เป็นมังสวิรัติเชื่อแน่ว่าคนนั้นจะเจริญรอยตามอยู่ในเส้นทางนั้นแต่ถ้าพ่อแม่ผู้ใดที่สอนลูกบอกว่าเนื้อดีนะกินมันเป็นโปรตีนนะแน่นอนก็จะเจริญรอยไปอย่างนั้นนั้นเช่นเดียวกันเหมือนกันหรือพ่อแม่ที่ไม่ได้บอกก็คือกินอาหารทั้งครบห้าหมู่หรือว่าเนื้อสัตว์ก็ได้เนื้อผักก็ได้ก็จะเดินออกมาในเส้นทางอย่างนี้อีกเหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราพูดถึงความเป็นคนทันสมัยหรือว่ายุคนี้เราควรจะต้องแบ่งแยกให้ออกว่าอาหารที่ดีที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพคืออะไรกันแน่นั้นผักมีประโยชน์ต่ออย่างไร อย่างเช่นเราเมื่อครู่นี้พูดถึงอานิสงส์ผมยกตัวอย่างอานิสงส์อันหนึ่งซึ่งเห็นได้ชัดแล้วกันนะฮะ ถ้าใครก็ตามผมไม่ได้บอกว่าไม่ให้กินเนื้อสัตว์นะฮะแต่ผมมองว่าถ้าใครก็ตามที่ทานเนื้อมาก อีก2 วันครับมันถึงจะออกมานะครับคำว่าออกมาทุกคนคงเข้าใจอยู่เพราะว่าถ้าไม่ออกนี่อึดอัดน่าดูเป็นทุกข์แน่นอนเลย แต่ถ้าเกิดว่าคุณลองทานผักสักหลายวันเนี่ย จะเห็นได้เลยฮะว่ามื้อต่อมื้อหรือวันต่อวันแน่นอนนั่นแปลว่าอะไรถ้าคุณทานผักหรืออะไรก็ตามที่ไม่ใช่ในลักษณะเนื้อมันจะทำให้เราย่อยง่ายย่อยง่ายแปลว่าอานิสงส์อะไรอีกอย่างหนึ่งคือทำให้ระบบลำไส้เราทำงานสะดวกง่ายไม่ท้องผูกนี่คือสิ่งที่มันเป็นอานิสงส์ตามมาอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นเลือกทานนะฮะสุขภาพของเราเองเราต้องรู้จักเลือกทานแล้วกันนะครับผมก็แบ่งปันเท่านี้ครับ